ดูสถานการณ์น้ำกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้บางพื้นที่ฝนตกลงมาเพิ่มแต่ว่าบางพื้นที่ก็รอดปลอดภัยแต่คำว่าปลอดภัยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าน้ำที่ขังอยู่แล้วเนี่ยมันจะระบายไปได้เยอะนะบางพื้นที่เป็นที่ต่ำเนี่ยนะคะยังมีปัญหาอยู่เพราะว่าน้ำเริ่มเน่าเหม็นแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าในภาคของการทำหน้าที่ของภาครัฐเนี่ยนะคะวันนี้เราได้เห็นภาพของทางรัฐมนตรีมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาควงแขนกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะ
ครับ อืม ฮะ ใช่ ฮะ ครับ อืม
ลงพื้นที่นะคะคุณผู้ชมคะไปดูจุดติดตั้งเครื่องสูบน้ำของปภ.ที่บริเวณสะพานคลองพระยาเพชรถนนหลวงแพ่งเขตลาดกระบังค่ะรัฐมนตรีมหาดไทยนะคะบอกว่าทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้มอบหมายให้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมหลังจากที่กรุงเทพเนี่ยมีฝนเข้ามาถึง30เขตจาก50เขตแล้วก็ตกพร้อมๆกันอีกด้วยจนทำให้เกิดปัญหาค่ะท่านบอกว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเตรียมการเอาไว้แล้วแต่เป็นเพราะว่าน้ำฝนมันเยอะจริงๆส่วนการระบายน้ำเนี่ยทำร่วมกับทางกรุงเทพมหานครแล้วก็มีหลายหน่วยที่ช่วยกันเร่งระบายน้ำเต็มที่ถ้าหากว่าฝนไม่ตกลงมาซ้ำอีกสถานการณ์ก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ค่ะนอกจากนี้นะคะพลเอกอนุพงษ์ยังชมผู้ว่าชัชชาติด้วยนะคะบอกว่าเป็นคนทำงานเร็วและถ้าหากต้องการความช่วยเหลือเนี่ยก็พร้อมช่วยเหลือได้ทันทีค่ะ
ครับ
ส่วนภาพรวมการรับมือมวลน้ำตอนบนถ้าหากฝนตกเหนือเขื่อนยังพอรับสถานการณ์ได้นะคะส่วนใต้เขื่อนตอนนี้ก็มีการบริหารจัดการระดับหนึ่งแล้วที่สำคัญก็มีทุ่งรับน้ำที่ยังไม่ได้ใช้10ทุ่งมั่นใจว่าถ้าหากมีพายุเข้ามาอีกลูกถึง2ลูกก็ยังสามารถบริหารจัดการได้และยืนยันว่าสถานการณ์จะไม่เลวร้ายเท่าปี 2554 ค่ะ
ขณะนี้เนี่ย เรายังโดนแค่ร่องมรสุมเท่านั้น ในฤดูฝนปีนี้เรายังไม่ได้โดนพายุ ฤดูร้อนเลยนะยังไม่มีที่เป็นลูกใหญ่ๆยังไม่มี เขาก็คาดการณ์ว่าจนหมดฤดูฝนนี่ก็อาจจะมีได้สักหนึ่งลูก ถ้าเลวร้ายที่เราเรียกว่า worst case นะก็จะเป็น2ลูก ก็อยู่ที่ตกที่ใดที่ท่านพูดนี่แหละนะตกที่ใด เราก็ ในขณะนี้ยังบริหารจัดการถ้าเหนือเขื่อนจบเรายังรับได้ถ้าใต้เขื่อน เรายังมีพื้นที่จะบริหารจัดการได้แต่ ถ้าตกพื้นที่ใดหนักเหมือนที่กรุงเทพมหานครโดนตรงนั้นก็ต้องมีท่วม น้ำไหลหลากถ้าบนภูเขาก็จะดินโคลนถล่มก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะ สรุปแล้วก็น่ารักไหว
จากนั้นนะคะท่านก็ได้เดินทางไปมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนที่เจอน้ำท่วมนะคะที่ชุมชนในเขตลาดกระบังค่ะคุณผู้ชมคะเป็นชุมชนมุสลิมด้วยนะคะถูกน้ำท่วมนานกว่าสัปดาห์แล้วนะคะบ้านเรือนประชาชนรอบๆมัสยิดกว่า60ครัวเรือนต้องถูกน้ำท่วมและบางจุดเนี่ย ท่วมสูงถึง60เซนค่ะ น้ำที่ท่วมในชุมชนเป็นน้ำที่เอ่อมาจากคลองลาดกระบังซึ่งก็อยู่หลังมัสยิดประมาณ10 เมตรและส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนักด้วยนะคะคุณชัชชาติบอกว่าฝนที่ตกในเดือนกันยายนปีนี้มากกว่าค่าเฉลี่ย2เท่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยประมาณ100กว่ามิลลิเมตรแต่ว่าตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคูณ3เท่าเพราะว่ามันมากกว่า300มิลลิเมตรไปแล้วนะคะ น้ำไหลลงสู่ลาดกระบังเร็วมากกว่าที่เคยเห็นทำให้การระบายน้ำช้าไม่ใช่เฉพาะลาดกระบังเท่านั้นแต่ว่ารวมไปถึงพื้นที่โดยรอบทั้ง8ริ้วทั้งปากน้ำ ทำให้การระบายน้ำเนี่ยทำออกได้ยากน้ำในพื้นที่มากกว่า726ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ว่าระบายได้เพียงแค่400กว่าล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นเองนะคะมันก็เลยเป็นปัญหาค่ะว่าไม่สามารถที่จะระบายได้ทันค่ะ
ลาดกระบังนี่หนักนั้นต้องทุ่มเทมาตรงนี้แต่ต้องเรียนว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมครับ
ตรงนี้คาดว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนกว่า
คือตามถามคนที่อยู่หน้างานถ้าไม่มีฝนตกมาเพิ่มคิดว่า5วันก็น่าจะปกติแต่เดี๋ยวสัก2วันน่าจะลดอย่างเมื่อวานก็ลดไป10เซนละขอให้10เซนน่ะก็จะดีขึ้นเยอะเลย แล้วพอมันลดเนี่ยตอนนี้มันเหมือนกับเอาน้ำท่าเข้ามารวมกันก่อนงั้นช่วง10เซนแรกจะยากแต่พอ10เซนหลังก็จะเร็วขึ้นละเพราะน้ำที่อยู่ตามท่าต่างๆมันลงมาหมดละก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นครับ